กินข้าวกันดีกว่า
ลืมเอาเสื้อในไปให้ฉันด้วย รู้ไหม ตอนนี้ฉันรู้สึกแย่มากเลย คนไข้อายุน้อยจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ รู้ไหมว่าเธอน่ะจะมีลูกไม่ได้อีกแล้วหมายถึงคนไข้คนไหน ก็คนไข้ที่ชื่อทาวีวิเรน
มากินข้าวเร็ว
เธอเกิดอุบัติเหตุตกบันไดและยังต้องมาเสียลูกที่อยู่ในท้องอีกและยิ่งกว่านั้นยังมีผลกระทบต่อมดลูกของเธอด้วยนะ
อืม
คุณหมอก็เลยต้องตัดมดลูกทิ้งเพราะฉะนั้นตอนนี้เธอไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไปแล้ว
อืม แกงอร่อยดี
มากินสิแมรี่
อืม
กินสิรีบ
อร่อย มา
เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
อืม
ยอดมะระ ยอดมะระ ยอดมะระจิ๋วแล้วกัน
มาละจิ๋ว
ป้ากินข้าวกับน้องสาว ป้าเขามีน้องสาวนะ
แซ่บ
น้องสาวของคุณป้าก็กินมะระได้เหมือนกัน
นะ อืม
กินสิคำเดียวเลยกินสิแน่จริงกินเลยคำเดียว
อืม ได้อยู่แล้ว อืม
อุ้ย
อร่อยแท้ๆเลยเนี่ย อืม อืม
มะละกอปลูกเอง
อืม
หวานมากหวานมากๆ
หวานหวานอย่างนี้เลย
นะ
อืม อืมอืม
หลังบ้านมีอยู่3ต้น ต้นต้อง หลายสิบลูกไม่รู้กี่ลูก เยอะมาก แล้วก็หวานมาก นี่ไง นี่ มับเนี่ย